สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training นะครับ Animation Character Shooter Volume 6 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเรียนรู้การนำเอาโครงกระดูกนะครับที่ได้จากโปรแกรม Character Shop นะครับเข้าไป Assign นะครับให้กับตัวละครของโมเดลครับ สำหรับขั้นตอนนี้เราก็จะมาดูภาพรวมว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อ รายชื่อของโครงกระดูกที่เราได้เรียนรู้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของช่วงล่างของลำตัวนะครับ ส่วนของช่วงแขนทางด้านขวา ส่วนของช่วงแขนทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ส่วนของช่วงของลำตัวนะครับ โครงกระดูกทั้งหมดนะครับ จะรับผิดชอบการเคลื่อนที่ทั้งหมดนะครับของเฟรมแอนิเมชันของโปรแกรม Character Shop เพราะฉะนั้นนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปเริ่มใช้งานโปรแกรม Character Shop นะครับ โดยที่ จุดที่เป็นชุดของโครงกระดูกทั้งหมดนะครับ จะถูกสวมเข้ากับโมเดล และเราก็จะมีวิธีการที่จะ ใส่โครงกระดูกให้กับตัวโมเดลที่เราได้สร้างขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราทำการ Import โมเดลเข้าสู่ซีนของ Character Shop นะครับ เราก็จะทำการเลือกจุดทั้งหมดที่อยู่บนตัวละครโมเดลให้เข้ากับนะครับชุดของโครงกระดูกที่ทำหน้าที่รับผิดชอบในส่วนต่างๆ นั่นเองนะครับ จุดของ Vertex ก็คือจุดของ นะครับโครงสร้างของตัวละครโมเดลนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย Vertex Face Edge นะครับรวมกันเป็น Polygon หลายๆ Polygon นะครับรวมกันเป็นตัวละครโมเดลนั่นเอง ซึ่งตัวละครโมเดล 1 ตัวนะครับที่ถูก Import เข้ามาหรือว่าถูกโหลดเข้ามาทำงานใน Character Shop เพื่อที่จะ assign vertex นะครับทั้งหมดของตัวโมเดลให้เข้ากับชุดของโครงกระดูกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ รายชื่อของโครงกระดูกทั้งหมดก็จะ เข้าไปควบคุมนะครับตัวละครโมเดลที่ได้มีการนำเอาเข้ามา สู่โปรแกรม Character Shop นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะไปทำการ นะครับ attach นะครับ vertex ทั้งหมดให้เข้ากับตัวโมเดล และทำการตรวจสอบเฟรม Animation ว่ามี vertex ชิ้นไหนผิดพลาดอยู่ ถ้า vertex ชิ้นไหนยังผิดพลาดอยู่ เราก็จะทำการเข้าไปยังโครงกระดูกชิ้นนั้นๆ ที่ทำหน้าที่รับผิดชอบ vertex ในจุดนั้นๆ และทำการ assign เพื่อที่จะให้ชุดของโครงกระดูกชุดนั้นรับผิดชอบ vertex ที่มีปัญหานั้นนั่นเอง เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้ครับ เรามาลองเทียบโครงสร้างของโครงกระดูกนะครับ กับตัวโมเดลดูนะครับว่าโครงสร้างของตัวกระดูกนั้น เมื่อเอามาเทียบกับตัวโมเดลแล้วนะครับ ส่วนไหนจะควบคุม ตำแหน่งของ vertex ตรงไหนบ้างนะครับ เรามาเริ่มจากช่วงล่างก่อนครับ ก็จะเป็นช่วงของขาขวานะครับ R type นะครับ ก็จะควบคุมซีกขวาทั้งหมดของ vertex นะครับ ที่เป็นขาขวา R knee ครับ ก็จะควบคุมบริเวณเข่านะครับ vertex บริเวณเข่า ลงมาจนกระทั่งถึงปลายเท้านะครับ R foot ครับ ก็จะควบคุมในส่วนของ vertex ที่เป็นข้อเท้านะครับ และก็ R toe ก็จะควบคุมบริเวณที่เป็นอาจจะเป็นพื้นรองเท้า หรือว่าเหนือขึ้นมาในส่วนของพื้นรองเท้านิดนึงนะครับ ซึ่งเป็น vertex บริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในชุดของ R thigh R knee R foot R toe นะครับ ก็จะควบคุมขาทางด้านขวานั่นเอง สำหรับขาทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมี L thigh นะครับ ก็จะครอบคลุม vertex บริเวณขาทางด้านซ้ายทั้งหมดนะครับ และในส่วนของ L knee นะครับ ก็จะควบคุมบริเวณหัวเข่าของตัวละครลงมานะครับ จนกระทั่งถึงปลายเท้า L foot ก็เช่นเดียวกันนะครับ ขาซ้ายก็จะควบคุมรองเท้าทางด้านซ้ายลงมานะครับ vertex ทั้งหมด L toe ก็จะเป็นบริเวณนิ้วเท้าทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับ นี่ก็คือส่วนของบริเวณช่วงล่างของตัวโมเดล สำหรับช่วงของแขนขวาของโมเดลนะครับ เมื่อ assign เข้ากับ vertex ก็จะประกอบไปด้วย R shoulder นะครับ โครงกระดูกของ R shoulder ก็จะรับผิดชอบนะครับทั้งหมด อาจจะกินพื้นที่ของชุดไหล่เข้ามานิดนึงก็สามารถที่จะทำได้นะครับ vertex ส่วนนี้ RUAM นะครับ ก็จะ อาจจะให้ควบคุมบริเวณ vertex ส่วนนี้ หรือว่าครอบคลุม vertex มาทั้งหมดก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ RFAM ก็จะเป็นบริเวณข้อศอกนะครับที่จะทำการควบคุม R hand ก็จะเป็นบริเวณข้อมือนะครับ vertex ข้อมือ สำหรับนิ้วมือ finger 1 finger 2 finger 3 นะครับ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนะครับ ลาก vertex ครอบคลุมให้หมดนะครับ ทั้งในส่วนของกระดูกทั้ง 3 ตัวนี้ R thumb 1 R thumb 2 R thumb 3 ก็เป็นนิ้วโป้งนะครับ เราก็ลาก vertex ของนิ้วโป้งทั้งหมด แล้วก็ assign นะครับ นี่คือบริเวณ ช่วงของแขนขวานะครับของตัวละครโมเดล มาดูในส่วนของแขนซ้ายนะครับ ก็จะมีคอนเซปต์เช่นเดียวกับแขนขวานะครับ L shoulder ไหล่นะครับ ทางด้านแขนซ้ายนะครับ LUAM นะครับ ตั้งแต่บริเวณกล้ามเนื้อมาจนกระทั่งถึงอาจจะเป็นปลายนิ้วมือนะครับ ทางด้านแขนซ้าย LFAM นะครับ ข้อศอกทางด้านซ้ายมือทั้งหมด L hand ก็จะเป็นมือซ้ายนะครับ และเช่นเดียวกันครับ L thumb 1 thumb 2 thumb 3 L finger 1 2 3 นะครับ ควบคุมบริเวณนิ้วมือนะครับ ในส่วนของลำตัวครับก็จะเป็นการรับผิดชอบของ Spine 1 นะครับ Spine 1 ก็จะเป็น Vertex สีม่วงนี้นะครับ จนกระทั่ง ครอบคลุมทั้งครึ่งของลำตัวนะครับ Vertex ทั้งครึ่งของลำตัวช่วงบน Spine 1 รับผิดชอบ Vertex ทั้งหมดนะครับ Spine 2 ก็จะเป็นช่วงตั้งแต่หน้าอกนะครับ ครอบคลุมไปจนกระทั่งถึงมือทั้งสองข้างและหัวนะครับ Spine 2 ทำหน้าที่ครอบคลุม Vertex ทั้งหมดนะครับ Spine 3 ครับก็จะเป็นช่วงหน้าอกนะครับ บริเวณหน้าอกและ Vertex ทางด้านแขนซ้ายแขนขวารวมทั้งหัวและคอนะครับ Neck ครับก็จะเป็นบริเวณคอนั่นเองนะครับ สำหรับ Head ครับก็จะเป็น Vertex ส่วนหัวนะครับ และ Previs ก็จะควบคุม vertex ทั้งหมดของลำตัวนะครับ อีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดสีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับชื่อของ ชุดโครงกระดูกนะครับ ก็จะมีส่วนสำคัญที่จะทำหน้าที่รับผิดชอบการเคลื่อนที่ต่างๆของตัวโมเดลทั้งหมดนะครับ และเราจะได้ไปดูขั้นตอนการทำงานกับโปรแกรมนะครับ จะได้ไม่เกิดความสับสนเวลาที่ผมทำการ assign vertex แต่ละส่วนนะครับเข้ากับกระดูกแต่ละชุดนะครับ จะได้มีความเข้าใจในคอนเซปต์การทำงานของ Character Shop และชุดกระดูกของ Character Shop เมื่อนำไป
สวัสดีครับ
assign เข้ากับตัวละครของโมเดลนั่น